ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov นะครับผมโหมดจัดอันดับเนาะ วันนี้ก็อยู่กับตัวละครชื่อว่า Lorion นะครับ ตัวโกงนะครับตัวโกงมาก แต่ส่วนมากไม่ค่อยหลุดนะครับตอนนี้หลุดผมเลยมาเล่นให้ดูนะครับ ผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่หลุดให้ผมเล่นนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลอง เขาบอกว่าโกงโกงจริงไหมนะครับเดี๋ยว skill ผมยังไม่รู้เลยนะผมเน้นมั่วไว้ก่อนนะครับ เน้นอัพหนึ่งไว้ก่อนนะ โอเค ถือว่าดีนะครับอารัมเดินตามตลอดนะ เฮ้ยสวยนะเนี่ยเข้าเลย เราเวล2ว่ะเอาว่ะโอ้โหได้นะเนี่ย ถ้า skill 2แบบ cooldown เร็วกว่านี้นะครับเรียบร้อยนะเมื่อกี้คิกซี่ อ้าว อย่านะ อย่าห้าวนะคิกซี่นะ skill มาดิตายไปดิ มาดิครับ first blood ก็มาดิ บอกแล้ว ตัวเขาโกง บวกบวกเพื่อนบวกเลือดผมน้อยผมจะบวกอะครับ มาดิมาดิจังหวะนี้สวย2ตัวแล้วว่ะ เอาเรื่องว่ะ มันโกงจริงป่ะครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเพราะว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เล่น 5v5 แล้วนะ แทบจะไม่ได้เล่นโหมดจัดอันดับเลยนะครับ ขึ้นคอนไม่ทันเขาแล้วเนี่ย มัวแต่ไปเล่นคาราโนเชสแล้วก็ PUBG นะ PUBG ผมก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปลงเนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นผมเล่น PUBG นะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป PUBG ดู ตอนนี้ก็เน้นคาราโนเชสไปก่อนเนาะ ส่วนคาราโนเชส combo มันก็แทบจะไม่มีให้ผมทำ คลิปแล้วนะครับ ผมทำมาเยอะแล้ว โอเคบนมีประเด็นนะครับตอนนี้ โอ้จังหวะนี้อย่างสวยผมบอกเลยโอ้โหถ้ามี ulti นะ มาไม่ทันตัวนั้นเอาตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยอย่าตามผมนะผมรอ skill นะครับ อ้าวอย่างห้าวอ่ะ มีตัวห้าวอ่ะทุกคนโอ้โหผมเนี่ยห้าวจัด เดี๋ยวรอก่อนนะ เมื่อกี้อยากเข้านะครับแต่อันตรายไปไม่เข้านะ เราไม่ต้องเล่นเสี่ยงนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้โมเลนมาว่ะ เราต้องเอาละ โอ้โห ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไร ว่าจะไปลัดซะหน่อย ตอนนี้เราคิวไป3ตัวแล้วครับสำหรับ Lorion เนาะ เมดนะครับ เห็นคนเอาไปเล่นป่าผมก็ไปดูคลิปมันก็โหดดีนะบางคนเห็นกิจงานเขาโหดอยู่แล้วนะครับผม ต้องยอมรับ ผมเล่นกากๆก็ดูไปก่อน <laughs> ผมไม่กล้าไปฟาร์มนะ มาเด้ เดี๋ยวเหมือนบนจะมีประเด็นบ่อยมากนะตอนนี้ เดินวนก่อนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์คลิปกลางก่อน แม่ห้าวจังห้าวจัง sorry sorry แหมมีเพื่อนเว้ย ว่าแล้วทำไมห้าวจัง เฮ้ยเขามีเพื่อนว่ะ มีเพื่อนเหรอ เจออันติผมเป็นไงล่ะครับ มาดิ โอ้โห ขี้โกงจังวะ มาเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เลือดโลแล้ว ต้องกลับนะ ไม่กลับเดี๋ยวตายนะครับ คิว4ตัวแล้วอะ โหดไม่โหดก็ดูเอาดิ อุตส่าห์เล่นไม่เป็นนะเนี่ย สกิลมั่วๆไป3 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยว เคลียร์คลิปกลางเดี๋ยวผมขึ้นไปบนเลยแล้วกัน โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอ เข้าดิผมอะ ผมเข้าอย่างเดียวอะ กิล2เขามีให้เข้าไม่ได้มีไว้ให้หนีนะครับ มา1ไป2ตามอย่างเดียวผมไม่กลัวนะ ผมเล่นไม่เป็นประเด็นอะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปกลางก่อนแล้วกันนะ โอ้ คิกซี่ไม่ยอมกลับว่ะ ถ้ามี flicker อยากจะเอาอยู่นะ อ๋อเขาเล่นเมดมากังก้าโลมเหรอ
An enemy has been defeated.
ตายว่ะ เฮ้ย ตามจังวะ ตัวเนี้ย มึงตามแท้ มึงตามแท้ มึงตามเหรอ ตามเหรอ ได้ข่าวว่าโหดเหรอครับ มาดิ มาอีกดิ โอ้โห อ้าว บอกเลยมีประเด็นจังหวะนี้ มีประเด็น มีประเด็น แหม ไม่ได้วะ โอ้ถอย ถอย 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 ฟินิกตีนะครับ เจ็บ เจ็บ โอเค เดี๋ยวเอาตัดเลือดเลยแล้วกัน เพราะว่ามีมากังก้านะครับผม ก็เดี๋ยวเน้นตัดเลือดไว้ก่อน ไม่มีใครมาเอามังกรเหรอเพื่อน โมเลนมาแล้วว่ะ เดี๋ยว เราหาประเด็นอย่างเดียวตอนนี้ โมเลนตีมังกรไป เฮ้ย น่าจะได้ป้อมบนนะครับ ถือว่ามาดีนะ เกมนี้ อุตส่าห์ผมเพิ่งหัดเล่นนะเนี่ย โอ้โหกลางเหมือนจะมีประเด็นจังหวะนี้ มาอันติมาเลยไป ตูมสวย2ไหม เฮ้ยแวน โอ้แวนได้คิวไปตัวหนึ่งอ่ะผมได้คิวแค่ตัวเดียวปะ นั่นไงแวนได้คิกซี่นะครับ ผมได้มากังก้านะเมื่อกี้ โอ้โห นึกว่าผมจะได้2แล้วอุตส่าห์อันติอย่างสวยเลย โอ้โห skill ปากมาแล้วครับ มาดิมาดิผมไม่กลัวอยู่แล้ว ผมไม่ชอบนะครับ skill ปากแบบนี้เนาะเพื่อนนะ ถึงแม้จะเป็นทีมผมนะครับผมโอ้ผมไม่ชอบอ่ะ เอ้ยมันตามดีจังวะ2ตัวเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกู ulti ใส่มึงนะ แม่ มันเดินหนีนะพอผมกด ulti ไม่เป็นไร ulti เรา30วิไม่นานเกินรอนะครับ ตีตีตีไปแล้ว ตีไปก่อนตีไปก่อนโอเค ได้ buff แดงมานะครับ เอาแล้วมีประเด็นอีกแล้ว สวยจังหวะนี้ถึงไหม ถึงนี่ไปพุ่งสวย last shot 7ตัวแล้วครับ legendary แล้ว อ้าว สลิมสลิม สลิมไม่กลับสลิมไม่กลับเหรอ โอ้จังหวะนี้ครับ ulti ไปโอ้โห ulti ว่าวอีกกู หาขั้วมึงเอ้ย ulti ว่าวนะครับ โอ้เอาว่ะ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 เอาดิเอาดิครับมาดิ บอกแล้วตัวโกงมันโกงครับมันโกงโหดเกิน8ตัว อ้าวมากังก้ามากังก้าโอ้โหมาดิครับมาดิ เหี้ยเพื่อนตายเลยว่ะ เพื่อนจะบ่นกูปะวะเนี่ย ถ้าผมพูด จาไม่เพราะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ตามสไตล์แล้วกันเนาะโอเค มาเอามังกรเพื่อนแวน ฮัลโหล damage เยอะเหมือนกันนะครับ มีแต่ตัว late นะเขาบอก อารัม เราต้องรีบจบนะครับฝั่งโน้นมี carry 2ตัวนะ ส่วนไอ้ตัวอารันเนี่ยอย่างห้าวผมบอกเลย skill ปากไม่ดีด้วยพิมพ์ด่าเข้าไปทั่ว โอ้จังหวะนี้มาดิอุ้ยสลิมสลิม last shot โอ้โหเป็นไงครับ ผมโคตรเก่งอะครับเรื่อง last shot ต้องบอกผม มาดิอ้าวนิ่งทำไมอะน้องนิ่งเหรอเรียบร้อยไปดิเฮ้ย ไปอีกโอ้โห flicker ว่ะ แหม flicker หนีเลยว่ะ ยีน่ายีน่า รอดหลายรอบแล้วนะยีน่าเนี่ย2รอบเดียวนะครับ มาตอนนี้11ตัวแล้วนะผมอะ 11-0 นะครับ ดันคลิปหน่อยโอ้โหอารัมบอกดันคลิปมาดิมาดิ ผมเข้าอย่างเดียวอะ ก็มาดิครับ จังหวะนี้ เหมือนจะมีประเด็นที่เลนขวามือ โอ้โหอย่างเยอะอันติไป โอ้โดน2โอ้โหโดนตัวเดียวว่ะ แหม โอ้ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวต้องรออันติอีกรอบนะครับผม อันนี้ผมพุ่งอย่างเดียวนะ ใครไม่พุ่งผมพุ่งครับ เดี๋ยววางไว้ลึกๆก่อนเผื่อมีคนวิ่งมาเดินชน ปังเอ้าโดนว่ะโดนว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยตายอ้าวผมไม่ได้ว่ะตัวนี้ต้องได้ดิสวย12ตัวว่ะ15ตัวได้ไหมเนี่ยจบว่ะ อันติไปอันติไป ตุ้มตุ้มโอ้โหได้แค่13ตัวครับ ยังโหด ตัวโกง ที่หลุด ยากมากนะครับแทบจะไม่ได้เล่นน่ะคือเขาแจกฟรีก็จริงนะ แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับผมสำหรับตัว Lorion ผมว่าโหดมากนะครับ อุตส่าห์ผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ย คือก็ ผมก็พอเล่นได้อยู่นะผมใช้ skill มั่วๆไปก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่า skill มันใช้ยังไงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม อยากให้ผมทำ คอนเทนต์อะไรหรือเล่นตัวไหนแล้วก็คาราโนเชสอยากให้ผมทำ combo อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้เลยเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ